โอเค สวัสดีนะครับทุกคนครับผมพบกับผมธรรมดา Channel นะ วันนี้ผมจะมาลองอืมบรรทุกรถสองคันดู ดูดิว่ามันจะวิ่งได้ไหม แต่ว่ามันไม่ได้ล็อกไงประเด็นอ่ะอืมมันล็อกไม่ได้ แต่จะลองดูผมอยากลองอ่ะ ผมอยากลองว่ามันจะบรรทุกได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเรารถขึ้นสองคันอ่ะ เอาแมคโครคันใหญ่ก่อนเลย แมคโครคันใหญ่ เอาแคทเลย แคท แคทคันใหญ่ คันนี้ แล้วก็เอาเป็น เฮ้ยแต่อย่างนี้มันจะร่วงนะ ต้องเป็นแมคโครเล็กเหรอ อ่ะคันเล็กดู ลองดูนะ ลองดู ว่ามันจะวิ่งได้ไหม แต่ผมว่ามันน่าจะวิ่งได้นะ <laughs> หรือเปล่า แต่มันวิ่งได้แต่มันช้าไง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะวิ่งช้า ถ้ามันวิ่งไม่ มันวิ่งได้แบบ ไม่ช้ามากก็โอเคเลยนะผมว่านะ ลองดูก่อน <coughs> ไม่เคยเหมือนกัน ไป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 หางก็ยาวบรรทุกได้คันเดียว เอาแบบไม่ต้องล็อกอะวิ่งได้ปะ แต่ต้องขึ้นให้ตรงอะประเด็นอะคือมันล็อกไม่ได้ไงประเด็น ต้องเอาให้ตรงที่สุด ได้ไหม ต้องได้เด้เฮ้ยอะไรอะ <laughs> เป็นไรอะโหล อะไรของเขาวะ ขอลองหน่อย โอเค น่าจะได้อยู่นะ ไปไมโครเล็ก ไม่ได้เหรอ ทำไมอะอ่ะอย่างเงี้ย ไม่ได้เหรอ โอ้อะไรวะ ไม่ได้เหรอเพื่อน เนี่ยลงจากรถอะ โอ้ไม่ได้ แล้วอย่างเงี้ย ไม่ได้เหรอ ต้องล็อกอย่างเดียว อ่ะ ล็อกนะ อ่ะ ลองปลดล็อก ถอยเข้ามาให้สุด ได้ไหม ไม่ได้อะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง อย่างนี้เหรอ อืม งั้นก็ต้องเอารถแมคโคร เหมือนนะ ถ้าอย่างนั้นต้องเอาแมคโครคันเล็กนี่มันจะขึ้นได้ไหมนะ จะกดตัวขึ้นได้ไหม อ๋อ เป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย ฮัลโหล อ๋ออ๋ออ๋อเป็นอะไร ยึกยักยึกยัก แต่ว่าผมมีวิธีทำให้มันขึ้นได้ทุกคน กดตัวขึ้นได้ไหม กดได้ไหม โอ้ กดไม่ไหว เดี๋ยวจะเชื่อนะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ถ้าเกิดเอาหางนี้มา ใช่ไหม ปึ๊บ กับหัวนี้ มันรู้สึกมันดูยุ่งยากไง <laughs> มันดูยุ่งยากมากเลยนะ <laughs> ไป ลองดู ไม่ลองไม่รู้ อืม เอา ชนอีก ไปไปไปถอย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  ถอยถอยถอยโอเค ต่อได้อยู่ อืม จะได้ปะวะ อ่ะเดี๋ยวนะ เออ หางนี้ แต่ว่ามันมันเปลี่ยนรถไม่ได้ดิ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะเปลี่ยนรถได้หรือเปล่า หางลง <coughs> ผมกลัวมันเปลี่ยนรถไม่ได้นี่ประเด็นนะ เดี๋ยวลองดูกันนะ ได้หน่อยดิเพื่อน ขยับรถเฉยๆนี่อ่ะจอดไว้ข้างบนเฉยๆไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ ที่ภาคสองพันสิบสี่ยังทำได้เลยนะ ไปถอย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  ถอยถอยถอย ได้ไหมอะมันจอดเฉยๆไม่ได้อะเพื่อนมันเปลี่ยนรถไม่ได้อะ โอ้เกมเหลือจะเชื่อนะ เหลือจะเชื่อเขาเลยอะเกม โอ้ โคตรเด๋อเกม โอเคเอาเป็นว่าทุกคนมันไม่ได้นะมันไม่ได้อะ ไม่ได้ครับช่างมัน